น้ำคือสิ่งสำคัญต่อโลก เรียกได้ว่าถ้าโลกใบนี้ขาดน้ำก็จะไม่มีมนุษย์นั่นเอง เราใช้น้ำในการชำระล้างสิ่งสกปรกต่างๆ เราใช้น้ำในการเยียวยา ดับกระหาย และดื่มกิน ผู้คนบูชาน้ำ เพราะน้ำคือผู้ให้ชีวิต และน้ำคือ God of River น้ำอยู่กับเราในทุกจังหวะของชีวิต น้ำอยู่กับเรามาตั้งแต่อดีตโบราณ แม้กระทั่งเทพเจ้ายังดลบันดาลน้ำให้แก่ประชาชน น้ำเป็นเครื่องอำนวยเสียง และเสียงของเราก็เป็นกระบอกสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลก น้ำก็เป็นส่วนหนึ่งแห่งการสังสรรค์ ภูเก็ตอันดามันวอเตอร์ สะอาดสดชื่น ให้คุณค่า
ครับน้องเบลล่าพี่ขอเล่นใหญ่กว่านี้หน่อย
ใหญ่กว่านี้เหรอ
พวกมึงไปดูน้องเบลล่าให้เล่นใหญ่ๆกว่านี้เองอ่ะเริ่มใหม่ห้าหกเจ็ดแปดเริ่ม
มันโอเชียน สะอาด สดชื่น ให้คุณค่า